อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ สว่านมือ ค้อนยาง ตะข่ายลวด ผ้าไฟเบอร์ ใยแก้ว คีมย้ำรีเวทและรีเวทเบอร์หก ซิลิโคนทาปะเก็น เตรียมอุปกรณ์เสร็จก็ทำการยิงลูกรีเวทออกเลยนะครับ พอออกแล้วเราก็ใช้ค้อนยางเคาะเคาะเคาะค่อยๆเคาะนะครับ สภาพนะครับ ตรงนี้ใกล้จะแตกแล้ว ใช้มาหมื่นประมาณหมื่นแปดพันกิโลครับ สภาพก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กันความร้อนได้ดีมากเลยครับ ถุงที่ห่อมายังไม่เป็นอะไรเลยครับ หลังจากที่เราได้เอาใยแก้วออกจากท่อหมดนะครับ เราก็จัดการตัดตะข่ายลวดให้ได้ขนาด แล้วก็เอาเทปใส่พัดเลยนะครับ ครับ เมื่อเราพันตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็มาตัดผ้ากันความร้อนไฟเบอร์ต่อนะครับ ตามขนาดที่เราวัดได้เลยครับ ส่วนผมจะเอาเท่านี้ครับ หลังจากที่ตัดเสร็จเราก็มาพัน ทับตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่อง ไม่ให้ความร้อน ของไอเสียโดนใยแก้วเต็มๆนะครับ แล้วก็ทำให้ใยแก้วเราไม่หายเลยครับ ขั้นตอนถัดไปเป็นขั้นตอนห่อใยแก้วนะครับ ขั้นตอนนี้ผมแนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยครับ อันนี้ผมไม่มี จากการห่อเลยครับ พอพันเสร็จเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ยัดให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็พันด้วยเทป เสร็จแล้วก็ยัดเข้าไปในท่อเลยครับ พอยัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ประกอบท่อเข้าไปเหมือนเดิม พอยัดเสร็จเราก็ แล้วก็มายิงรีเวท รีเวทที่ใช้จะเป็น เบอร์หกนะครับ พอยิงเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้ตะไบหรือกระดาษทรายขัด เก็บงาน ต่อด้วยมา ใช้ซิลิโคนทา ซิลิโคนทาปะเก็น